คลำเจอก้อนเนื้อใต้ผิวหนัง อย่าปล่อยไว้จนสายเกินแก้นะครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าเวลาที่เราคลำหรือว่าแบบเราตรวจพบเป็นแบบก้อนเนื้อใต้ผิวหนังเนี่ยมันอันตรายหรือเปล่า สัมพันธ์กับมะเร็งไหมในวันนี้ที่จะมาแนะนำนะครับ ก็เป็นประเภทหนึ่งนะของ ก้อนเนื้อใต้ผิวหนังนะครับ เนื้องอกไขมันนั่นเอง หรือว่าภาษาอังกฤษก็คือตัวของไลโปมานะครับ เป็นลักษณะ ก้อนนิ่มๆ ขยับได้ ไม่เจ็บ แล้วก็สามารถขึ้นได้หลายบริเวณในร่างกายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นแขน ต้นขา หรือว่าบริเวณลำตัวนะครับ ตัวเนื้องอกไขมันเนี่ยส่วนใหญ่ไม่เป็นอันตราย ไม่ได้เกี่ยวข้องกับมะเร็งแต่อย่างใด ยกเว้นว่าก้อนที่เราคลำได้ใต้ชั้นผิวหนังเนี่ยมีอาการเฉพาะบางอย่าง เช่น โตเร็ว หรือมีอาการเจ็บ หรืออาการชาร่วมด้วยหลังจากที่เราตรวจเจอก้อนนะครับ อันนี้เนี่ยจำเป็นต้องรีบไปปรึกษาแพทย์นะครับ แล้วก็ได้รับการตรวจเพิ่มเติมอย่างเร็วเลยเนาะ หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้กันอย่างเต็มที่เลยเนาะ แล้วก็อย่าลืมนะครับไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน BeDee นะครับ เพื่อปรึกษาแพทย์ได้ทุกที่ทุกเวลาเลยนะครับ